ครับสวัสดีครับบันทึกณวันพุธที่แปดมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกราบเรียนขออนุญาตนะครับวันนี้เรามาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึงที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องใน พระกุพระเก่านะครับ คงต้องคาดเดานะฮะไว้ในใจก่อนว่าวันนี้เราจะบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องราววัตถุมงคลที่จัดสร้างในนามของพระเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับ ประมาณว่า นะครับเราคง ควรที่จะมาเรียนรู้คำสรรคำขวัญนะครับ ประจำอำเภอกันเสียก่อนนะครับ หมูทุบ ลือเรื่อง พระเครื่องเกศชัยโย ผักตบโชจักสาร มะกรูดหวาน เชื่อมใจ อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ นะครับก็คงไม่ต้องคาดเดากันนะครับก็วันนี้เราก็คงจะมาบอกกล่าวเล่าถึงที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ ของนะครับ พระครูอาทรสิกขาการ นะครับหรือที่รู้จักกันดีโดยทั่วไปในนาม หลวงปู่โต๊ะสุวรรณโน วัดสะเกษ นะครับ ตั้งอยู่ อำเภอไชโยจังหวัด อ่างทองพระเกจิคณาจารย์ในยุคกลางนะครับที่ถือว่า รู้จักกัน ในวงจำกัด นะครับ ที่ต้องบอกกันว่ารู้จักกันในวงจำกัดนะฮะก็เพราะเหตุที่นะครับ หลวงปู่โตสุวรรณโนเนี่ยนะฮะท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่มีชื่อเสียงอยู่ในท้องที่นะครับอยู่ในท้องที่มากกว่าที่จะอยู่ในส่วนกลางแต่ก็ไม่ใช่ว่า นะครับวัตถุมงคลของท่านจะไม่เป็นที่ทราบกันนะครับก็ที่ทราบกันนะครับก็เพราะถือว่าวัตถุมงคลของท่านนั้นมีเอกลักษณ์นะครับมีเอกลักษณ์ดังนั้นนะครับ ผมคงจะต้องอ้างอิงถึงนะครับ เอกสารนะครับเอกสาร นะครับถึงเอกสารนะครับ นี่เป็นภาพเก่าเล่าเรื่องนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พ่อเหนือหัวนะครับพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยนะครับได้เคยเสด็จไป ยกช่อฟ้าใบลากา นะครับยกช่อฟ้าเป็นประธานในการเปิดพระอุโบสถนะครับ นะครับอ่าผมอ้างอิงเอกสารผมก่อนนะครับ นะครับ คู่มือพระเนื้อผงดูอย่างไรให้ได้พระแท้นะครับซึ่งเป็นการหยิบยกเรื่องราว นะครับ พระพิมพ์นะครับพระพิมพ์พระเนื้อผงนะครับ นะครับเอามาให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันและเป็นพระที่มีอยู่ในรายการประกวดนะครับในครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับหนังสือหนังสือเล่มนี้นะครับ นะครับถือว่าเป็นหนังสือในยุคแรกๆที่ผมเขียนส่งให้สำนักพิมพ์ ไพลินนะครับ และเป็นหนังสือที่คล้ายเป็นหนังสือคอนเทนต์นะครับหนังสือคอนเทนต์เพราะว่ารวบรวม นะครับ วัตถุมงคลนะครับพระพิมพ์ต่างๆนะครับที่มีอยู่ในรายการประกวดไว้ มากมายพอสมควรนะครับแบบประมาณโต๊ะหนึ่งโต๊ะหนึ่งต้องเรียกว่าโต๊ะหนึ่งนะครับ ถือว่าหนังสือตัวนี้ถ้าเป็นหนังสือคอนเทนต์ก่อนที่จะมาแตกแยกขยายออกเป็นเล่มเฉพาะ นะครับ แตกแยกขยายออกมาเป็นเล่มเฉพาะนะครับนี่ถือว่าเป็นหนังสือที่ใช้สำหรับในการอ้างอิงในการศึกษาครั้งนี้นะครับเพราะว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยผมได้บรรจุเอาไว้แล้วนะครับประวัติ ของจังหวัด นะครับประวัติของจังหวัดอ่างทองนะครับ ประวัติ ของการฝึกสงครามนะครับที่บ้านชโยนะครับและก็เกี่ยวพันมาถึงประวัติวัดของวัดสะเกษนะครับเหตุใดจึงชื่อวัดสะเกษนะครับรวมถึงนะครับประวัติของ หลวงปู่โต๊ะสุวรรณโนนะครับหรือพระครูอาทรศิขาการนะครับ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาพาดพิงอิงถึงวัตถุมงคลที่ท่านจัดสร้างขึ้น นะครับวัตถุมงคลของหลวง ปู่โต๊ะสุวรรณโนเนี่ยก็ทราบกันดีว่าเป็นพระพิมพ์นะครับที่ถอดแบบถอดแบบล้อพิมพ์มาจาก พระพิมพ์พระสมเด็จ เกศไชโยนะครับ ถือว่าถ้าเป็นนะครับ วัดวาอารามในเขตนะครับในเขต จังหวัดอ่างทองส่วนใหญ่ก็จะ ต้องนะครับต้องหยิบยกเรื่องราว นะครับ ในการจัดสร้างวัตถุมงคลหรือพระพิมพ์ต่างๆเนี่ยนะฮะที่ไปอิง นะครับที่ไปอิงกระแสของวัดเกศไชโยนะครับซึ่งเป็นพระพิมพ์ที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามนะครับได้เป็นผู้จัดสร้างขึ้นนะครับแล้วได้บรรจุกุ นะครับ เอาไว้ที่พระ อุทรพระอุระของพระพุทธมหาพิมพ์นะครับ นะครับหรือที่เป็นพระ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับที่ถอดแบบมาจาก หลวงพ่อโตสัมปกงนะครับวัดกัลยา นิมิตนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถย้อนหลังกลับมาได้นะครับวัตถุมงคลที่จัดสร้างโดยหลวงปู่โต๊ะสุวรรณโนนะฮะที่โดยทั่วไปเราจะทราบกันอยู่นะครับก็จะมีอยู่สองพิมพ์นะครับที่ทราบกันนะครับว่ามีอยู่สองพิมพ์ก็คือพิมพ์พระสมเด็จ นะครับ แบบมีหน้ามีตากับแบบไม่มีหน้ามีตาต้องบอกอย่างนี้นะครับก็คือที่แบบมีหน้ามีตาก็คือมีพระพักตร์นะครับมีพระพักตร์มีพระ พระเนตรนะครับมีพระเนตรนะครับก็แบบพิมพ์คล้ายๆพิมพ์พิมพ์ตุ๊กตาที่เราเรียกกันนะครับ นะครับอันนี้ก็เรา หยิบฉวยขึ้นมาดูนะฮะ เกี่ยวเรื่องพระพิมพ์แล้วเอกลักษณ์ของ พระพิมพ์นะครับพระพิมพ์พระเนื้อผงของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยนะครับ นะครับหลวงปู่โต๊ะสุวรรณโนเนี่ยด้านหลังจะต้องมีติดรูปถ่ายนะครับด้านหลังจะต้องมีติดรูปถ่ายซึ่งเป็นรูปภาพนะครับ นะครับดังนั้น การพิจารณาเก๊แท้ นะครับ นอกจากดูพิมพ์ทรงดูเนื้อหามวลสารของพระพิมพ์พระ สมเด็จแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่สามารถบ่งบอกได้ก็คือ รูปภาพด้านหลัง ด้วยเหตุที่นะครับด้วยเหตุที่รูปภาพข้างหลังเนี่ยนะฮะจะเป็นต้องต้องเป็นรูปถ่ายโฟโต้ต้องบอกอย่างนี้เป็นรูปถ่ายโฟโต้รูปถ่ายที่ออกมาจากร้านถ่ายรูป นะครับดังนั้นกระดาษนะครับกระดาษที่ใช้ นะครับกระดาษที่นำมาใช้นะครับก็เป็นกระดาษโฟโต้หรือเป็นกระดาษอาร์ตมันนะครับก็เหมือนรูปภาพต่างๆที่เราไปล้างอัด ขยายอยู่ตามห้องถ่ายภาพในสมัยโบราณนะครับดังนั้นรูปภาพนี้จะต้องมีความเก่านะครับมีความเก่า นะครับบางคนบางท่านนี่พิมพ์พิจารณานะครับพิจารณาองค์พระแล้วอะไรแล้วเนี่ย ทันยุคทันสมัยนะครับ นะครับทันสมัยของท่านแต่นะครับผมขออนุญาตเป็นภาพก่อนแต่ นะครับ แต่รูปภาพที่เอามาทำเนี่ยเป็นรูปภาพใหม่นะครับเพราะมีการจัดสร้างในในรุ่นหลังในยุคหลังด้วย นะครับ อ่าดังนั้นเราถึงจะต้องดูศึกษาเนื้อหามวลสารแล้วดูพิมพ์ทรงแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่อย่างที่ผมบอกว่าโดยทั่วไปจะรู้จักกันอยู่แค่สองพิมพ์ทรงนะครับสองพิมพ์ทรงแต่จริงๆแล้วการจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยพระพิมพ์เนี่ยนะฮะพระพิมพ์พระ พิมพ์พระสมเด็จพิมพ์เกศชโยเนี่ยนะฮะที่จะคล้ายๆเป็นเก้าฐานเก้าชั้นเนี่ยยังมีมากมายหลายพิมพ์นะครับอ่าก็จะประมาณ ให้เห็นนะครับก็จะมีเก้าชั้นนะครับ นะฮะนี่พิมพ์พิมพ์มีหน้ามีตาอ่ามีมีพระเนตรมีพระนาสิมีพระโอษฐ์ นะครับ โดยทั่วไปก็จะรู้จักกันอย่างนี้นะครับก็ต้องผมบอกหลักการในการพิจารณาให้แล้วนะครับ นะครับอย่างที่ผมบอกว่าพระเนื้อผงเนี่ยนะฮะโกนอายุการจัดสร้างไม่ไม่ได้นะครับก็ต้องดูเนื้อหามวลสารความจัดจ้านอายุนะครับแล้วก็ดูรูปถ่ายด้านหลัง นะครับ นะครับก็ยังมีนะครับนอกจากเก้าชั้นแล้วก็ยังจะมีพิมพ์ นะครับที่นอกเหนือจาก นะครับนอกเหนือจากพิมพ์ทรงที่เราเห็นเป็นมาตรฐานแล้วนะครับก็จะมีพิมพ์ที่ แกะเพิ่มเติมนะครับต้องบอกว่างี้นะนอกเหนือจากเป็นพิมพ์ที่ถอดแบบรอบพิมพ์มาจากของ พระพิมพ์พระสมเด็จวัดเกศไชโยแล้วเนี่ยก็จะมีพิมพ์ที่แปลกๆของเขาอยู่นะครับก็อย่างที่เราพิจารณาพิมพ์เนี้ยนะฮะ ก็จะมีวงแขนนะครับองค์พระพระเนตรพระกันนะครับ นะครับแตกต่างกันไปนะฮะฐานนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าเจ็ด นะครับแล้วก็อาจจะมี อาสนะอีกอันหนึ่งก็เป็นแปด นะครับก็จะเป็น เป็นลักษณะนี้นะครับก็ต้องดูนะฮะก็ต้องพิจารณาดู นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพิมพ์ อ่าพิมพ์คะแนนพิมพ์เล็กด้วย นะครับก็ดูพิมพ์ทรงนะครับดูพิมพ์ทรงดูการดูความเก่า ดูรูปภาพดูรูปถ่ายนะครับไม่ใช่ว่าในวงการประกวดพระเครื่องเขารู้จักกันอยู่อยู่แค่พิมพ์สองพิมพ์นะแต่จริงๆท่านสร้างพระพิมพ์เนี่ยเอาไว้ หลายพิมพ์นะครับหลายพิมพ์นะครับรวมถึงนะครับรวมถึง นะอ่าอันนี้เป็นเป็นพิมพ์ฐานแซมนะก็เรียกกันฐานแซมนะครับหนึ่งสอง นะครับจริงๆเนี่ยจะเป็นฐานแซมตรงนี้จะเป็นฐานแซมล่างนะครับ นะอันนี้เป็นฐานฐานบนก็ดูแล้วเหมือนก็จะเป็นฐานห้าชั้นนะครับแต่จริงๆเป็นฐานแซมก็จะเป็นนะฮะ ฐานล่างสุดฐานแซมนะฐานกลางฐานแซมนะครับฐานชั้นที่สามแล้วก็จะมีอาสนะนั่ง นะครับดูลักษณะพิมพ์ทรงดูรูปถ่าย นี้หลักเกณฑ์พิจารณาการรูปถ่ายนอกจากที่ผมบอกแล้วเนี่ยฮะ ดูที่ดวงตานะครับดวงตาดวงตาจะมีแววตาเขาเรียกว่ามีแววตา นะครับแต่ก็ต้องพิจารณากระดาษกระดาษให้เป็นพื้นก่อนนะครับกระดาษเป็นพื้นเป็นพื้นก่อนนะฮะ แต่ก็สมัยนี้นะครับเขาบางทีเขาก็เอามาลอกเลียนทำแบบแล้ว นะดังนั้นก็จะต้องเพิ่มการหลักการการพิจารณาก็คือความเก่า นะครับความเก่าความเก่าของกระดาษเนื้อกระดาษเข้าไปอีกนะครับถามว่าของเก๊มีไหม นะครับ นะครับผมยังไม่เคยเจอนะของเก๊นะครับแต่ถ้าของที่ทำในยุคหลังนะครับ นะครับของที่ทำในยุคหลัง นะครับ คือยุคปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่จัดสร้างโดยนะครับอ่า ท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับ พระครูวิวัฒน์เขมคุณนะครับหรือท่านพระอาจารย์แดง เขมรโตนะครับ นะครับท่านพระอาจารย์แดงเขมรโตนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ที่มาจัดสร้างพระในยุคหลังนะครับ ก็เราจะเห็นเนื้อหามวลสารที่แตกต่างกันนี่ผมหยิบยกขึ้นมาประกบอันนี้เราไปอย่างรูปยอดก่อนนะครับ นะครับดังนั้นก็จะเห็นนะครับเป็นรูปนะครับรูปถ่ายนี้ก็จะเป็นคล้ายๆนะครับรูปถ่ายเอกสาร นะครับแล้วก็มาตัดแปะตัดแปะนะฮะแล้วก็บางทีก็จะเป็นรูปลักษณะอื่นนะครับ นะครับที่ไม่ใช่ภาพถ่ายหน้าตรงครึ่งครึ่งองค์นะครับ ก็จะเห็นเป็นภาพที่ นำมาจากรูปภาพถ่าย เก่าดั้งเดิมนะครับ นะครับก็จะให้เห็นเปรียบเทียบกันนะครับ ดังนั้นผมก็จะต้องย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราต้องย้อนกลับมาเพราะว่าเรา จะบอกกันว่า พระของหลวงปู่โต๊ะสุวรรณโนเนี่ยนะจัดสร้างด้วยกัน สองยุคต้องบอกอย่างนี้สองยุคคือครั้งหนึ่งนั่นก็คือในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเก้า นะครับ นะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย สิบสาม นะครับ ในปัจจุบันก็คงจะแยกปีกันไม่ออกนะครับแต่ก็ต้องให้ดูว่าพิมพ์ไหนเป็นพิมพ์นิยมนะครับต้องบอกอย่างนี้ นะครับว่าพิมพ์ไหนจะเป็นพิมพ์นิยม เนื่องจากนะครับการสร้างสองวาระนี้ก็เพราะเหตุที่นะครับ มีการเฉลิมฉลองพระอุโบสถนะครับพระอุโบสถนะครับ จึงได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมานะครับอีกครั้งหนึ่งอีกวาระหนึ่ง นะครับ เพราะว่ามีบันทึกประวัติประวัติเอาไว้นะครับ ให้ได้อ้างอิงถึงนะครับ นะครับ เพราะว่าในครั้งนั้นนะครับ คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้ามกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย สิบสามครับก็คือเนื่องมาจาก การเสด็จของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สมเด็จพระ นะครับพ่อพ่ออยู่หัวปวงชนชาวไทยนะฮะเสด็จไปทำประกอบพิธีนะครับ นะครับเปิดพระอุโบสถนะครับเปิดพระอุโบสถนะครับ นะฮะก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่าวัดสระเกศนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรนะครับถ้าท่านใดเคยชมภาพยนตร์สมัย ตำนานของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยครั้งศึกนะครับครั้งศึกของ หงสาหงสาที่ยกมานะฮะแล้วก็ให้เจ้าเมืองเชียงใหม่เนี่ยเจ้าเมืองเชียงใหม่นะครับ นะครับ มาตีนะครับมาตีแล้วสมเด็จพระนเรศวรยกทัพไปรับศึกอยู่ที่คลองบางแก้วนะครับคลองบางแก้วนะฮะก็นี่คือเป็นเรื่องราวในสมัยนั้นนะครับจึงถือว่าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับของทุกปีเป็นวันกองทัพไทย นะครับดังนั้นก็เลยมีการจัดสร้างวัตถุมงคลอยู่สองวาระด้วยกันซึ่งระยะเวลาห่างกันอยู่ สี่ห้า ปีนะครับก็ถึงทำให้เนื้อหามวลสารเนี่ยนะฮะ อยู่ประมาณ มีความเก่าแก่ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกัน นะครับก็ให้ทราบไว้เป็นโดยพื้นฐาน นะครับแล้วหลักการในการพิจารณานะครับ นะฮะก็ลองย้อนไปดูนะฮะ การฝึกสงครามของมังมหานรธาช่อนะครับ เขาเรียกอะไรนะสมเด็จเจ้าพระสิมหรืออะไรเจ้าเมืองเชียงใหม่นะฮะที่มาพ่ายศึก นะครับ ในครั้งนั้นนะฮะก็ลองลองย้อนกลับไปดูผมไม่จำไม่ได้ว่าเป็นภาคห้าหรือเปล่านะยุทธนาวีหรือไงนะฮะเนี่ยแหละก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ กับบ้านสะเกษนะครับเพราะว่าสมเด็จพระเจ้านิสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมื่อชนะศึกสงครามแล้วก็ชะลอทัพลงมาแล้วก็แวะมาสระผม นะครับที่บริเวณท่าน้ำวัดสะเกษนะฮะก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าอ้างอิงในหนังสือผมผมได้เขียนหนังสือไปแล้ว นะครับดังนั้นก็ให้ได้พิจารณากันนะครับว่าตรงนี้เป็นพระกรุพระเก่านะครับก็ประมาณเกือบนะครับนับจนถึงวันนี้เนี่ยก็เกือบหกสิบปีกันแล้ว นะครับก็เกือบหกสิบปีแล้ว นะครับ ก็ ให้ได้นะครับศึกษาทำความเข้าใจกัน นะครับก็ถือว่าเป็นนะครับ ของดีอีกชิ้นหนึ่งของจังหวัดอ่างทอง นะครับ ที่ในปัจจุบันผมก็ไม่ค่อยได้พบเห็นเจอเจอกันแล้วนะครับ นะครับ ก็คงต้องขออนุญาตนะครับคงต้องขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ นะครับ ก็ครั้งคราวหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันก็ให้อดใจรอนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ผมเยอะนะครับรวมถึงของเรื่องราวของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเรายังจะมีอีกหนึ่งช็อตนะครับ นะครับผมบอกไว้ก่อนได้เลยก็คือเรื่องของเรียนรุ่นแรกนะครับเรียนรุ่นแรกบางคน ไม่คิด ไม่ฝันไม่รู้กันเลยว่าจะนะครับผมจะรวบรวมเก็บเอาไว้นะครับ อ่าดังนั้นเราก็ยังจะต้องมีภาระผูกพันก่อนนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็คงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ